สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ NutTy เองค่ะ วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำวิดีโอ tag นั่นเอง เนื่องจากว่าได้รับการ tag มาจากพี่แนน Kung Suay Jung นั่นเองนะคะ พี่แนน tag ออกมาเป็นคลิปวิดีโอนั่นก็คือ I love Drugstore Makeup นั่นเอง ก็คือเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางใน Drugstore หรือว่าร้านขายยานั่นเอง พี่แนนก็เลย tag มา แล้วมันจะมีคำถามอยู่ทั้งหมดประมาณ สิบ ข้อ ให้เราทำตอบว่า เอ้ย คนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ก็เออโอเค สนุกดีชอบ เป็นคลิปวิดีโอ tag พวกนี้นะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคำถามแรกจะเป็นอะไรเนาะสำหรับคำถามนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคำถามเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งพี่แนนเขา tag มาเป็นภาษาอังกฤษก็คือเขาพิมพ์ไว้ใต้ใต้ข้างล่างข้างล่างใน YouTube ของเขามาแต่จริงๆแล้วนะก็ตี้ก็ตอนแรกแปลก็งงๆว่า เอ้ยยังไง ก็เลยมาเรียบเรียงใหม่ หลังจากที่ดูพี่แนนแล้วนะคะ ก็เลยมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ทำเป็นภาษาไทยดีกว่า ทุกคนจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับคำถามแรกเลยนั่นก็คือขอหยิบก่อนนะ <laughs> ขอดูโพยก่อนอะเป็นเครื่องสำอาง drugstore ที่ชอบมากที่สุดนะคะสำหรับ NutTy เลยนั่นก็คือ ถ้าสังเกตดูจากที่ใช้เยอะๆแล้วนะน่าจะเป็น Revlon อืมถ้ามากที่สุดนะก็คือต้องน่าจะเป็น Revlon ถ้าลองมาเออยกให้เป็นมาจาริก้าแล้วกันก็คือชอบเป็นระดับที่สองนะคะ ถ้าเอาที่มีขายในเมืองไทยนะอืมโอเค จะเรามาถึงข้อที่สองนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวโปรดสำหรับหน้าแก้มและและลิป อืม ก็คือเป็น face cheek แล้วก็ลิปนั่นเอง นั่นก็คืออืมถ้าเป็น face เหรอ น่าจะเป็นแป้ง Tell Me มั้ง Tell Me Texture by Oil Free เบอร์สี่สี่ใช้มา เกินสิบยี่สิบตลับแล้วมั้งน่าจะถึงยี่สิบตลับแล้วมั้งคือใช้มาตลอดใช้มาเยอะมาก คือชอบมากแต่อันนี้แบบว่ามันจะหาซื้อได้ตามพวกตามโลตัสมันอาจจะแบบไม่มีตามขายพวกตามบูธวัสันอะไรพวกนี้นะคะสำหรับแก้มที่ตอนนี้ชอบเลยต้องยกให้เป็นมอจาริก้าจริงๆ Puff de Cheek แล้วตอนนี้เขาออกมาใหม่แล้วไปเล่นมาแล้วนั่นก็คือ Crème de Cheek นั่นเองก็ไม่แพ้กัน คือรอเมื่อไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปสอยนะ ถ้ามาลดราคานะ ฉันจะไปสอยแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเป็นลิปสติกนะคะ แน่นอนเลยต้องเป็น Revlon นั่นเองใช้มาตลอดเลยนูเวเวตหนึ่งสองห้าใช้มาตลอด อันนี้ก็เหมือนกันนูเวเวตเหมือนกัน คือชอบมากชอบจนแบบว่า คือมีสีอื่นก็เยอะอะชอบหลายสีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นถามว่าสีไหนชอบที่สุดก็คงเป็นนูเวเวตแต่สีอื่นๆก็สวยนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้
เอามาถึงข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเลยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ชอบหรือชอบน้อยมาก เอาที่ว่า NutTy ได้ซื้อมาใช้แล้วละกัน แต่คือไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเขาดีหรือเปล่านะ คือยังลองไม่เท่าไหร่แต่แบบว่า แต่พอมาเจอตัวนี้คือมันฮิตมากแต่ฉันใช้แล้วไม่ปลื้ม นั่นก็คือ Revlon Soft Matte Lip Cream สีตานานาเตอร์ชื่อสีอะไรมานะอืมน่าจะเป็นสีสต็อกโฮล์มมั้งคือไม่รู้นะว่าสีอื่นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ NutTy ใช้สีสต็อกโฮล์มแล้วไม่ไม่ปลื้มอย่างแรงคือ ทุกคนบอกว่ากลบสีปากได้มิดสวยเนียนสนิท แล้วบอกว่ากลายเป็นเนื้อ matte สวยๆคือ NutTy ใช้แล้วปากแห้งมาก คือลองผสมแล้วก็เนื้อก็แย่เหมือนเดิม แล้วคือกลบสีปากมีไหมไม่มีจ้ะคือลองผสมกับอย่างอื่นแล้วนะ ไม่ใช่หาวิธีทดลองแล้ว แต่ก็บอกว่า ก็ยังไม่ปลื้มอยู่ดี ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสีนี้ป่ะเพราะไม่ไม่เคยซื้อสีอื่นไงก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันโอเคหรือเปล่าแต่ถามว่า ไม่ปลื้มก็คงอันนี้แหละค่ะ เอ็น วาย เอ็กซ์ Soft Matte Lip Cream มาถึงข้อสี่เลยนั่นก็คือที่ที่ขายเครื่องสำอางได้ราคาถูกที่สุด ณตอนนี้นะ ยกให้ Eve and Boy ที่สยามสแควร์ สยามสแควร์เลยว่าซอยเจ็ดป่ะ อืม สยามสแควร์ซอยเจ็ดคือปลื้มมาก คือมันมีทุกอย่าง แบรนด์ drugstore ที่มันจะถูกกว่า ที่อื่น แต่ถ้า ถ้าเอาถูกอีกที่หนึ่งนั้นก็คือต้องอาจจะเป็นเจเล้งแต่เจเล้งเขาหลายขายหลายอย่าง อันนี้ก็ EVEANDBOY ก็คือในแนวเจเล้งอะแต่คือเจเล้งไกลไง EVEANDBOY ใกล้มาก ฉันไปบ่อยมาก เดินจนแบบว่า ไม่รู้จะซื้ออะไรบางคือไปบ่อยมาก คือไปสยามทะเลต้องแบบว่า แวะไปเดิน EVEANDBOY แล้ว คือแบบเหมือนเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว อืม มาสำหรับคำถามที่ห้านะคะคำถามที่ห้านั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ชอบแต่คนไม่ค่อยรู้จักหรือไม่ค่อยนึกถึงหรอ อืม อะไรนะ น่าจะเป็นของ Intuit กับ โฟร์ ยู ทู อะค่ะ คือสองแบรนด์นี้ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ แต่คือสีสันมันก็โอเค แต่แบบว่า มันอาจจะติดไม่ทน เนื้ออาจจะแบบไม่ perfect เท่าแบบว่ารุ่นแพงๆแต่ถามว่าสีหรืออะไรแพ็กเกจเออหน้าตาอะไรมันโอเคนะสำหรับ NutTy นะ NutTy รู้สึกนะ คือ Intuit กับ โฟร์ ยู ทู อะโอเคเลย คือเคยใช้เหมือนกันแล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะ สำหรับข้อที่หกเลยนะก็คือผลิตภัณฑ์ drugstore ที่ราคาแพงเกินเหตุในความคิดของตัวเอง สำหรับความคิดของ NutTy หรอที่มันแพงหรอ อืม ถ้าเป็น drugstore นะ น่าจะเป็น Fairy Drop คือก็เข้าใจนะว่าเขาเป็นแบรนด์แบบ premium mass แต่คือบอกว่าคือในความรู้สึกเราอะเอาคือข้อนี้ในความรู้สึกคือ NutTy รู้สึกว่ามันแพงไป มาสคาร่าแปดเก้าร้อย บี บีครีมหนึ่งพันสองร้อยกว่าบาท แป้งพับเท่าไหร่นะ เกือบพันหรือเกือบเกือบพันหรือเลยพันไม่รู้อะคือ รู้สึกแพงมาก แพงจนแบบ เฮ้ยแพงไปหรือเปล่า คือ drugstore นะ แต่คือเขาก็เข้าใจว่าเออแบรนด์เขาตีตลาดเป็น premium mass แต่ก็เออ ถ้าถามว่าเราแพงเกินเหตุนะไต้ว่า Fairy Drop คือใช้แล้วจะดีแค่ไหน ไม่รู้ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันแพงไหม NutTy ว่ามันแพง อีกแบรนด์เลยที่ NutTy คิดว่าแพงนะ ถ้าขายในบ้านเรานะ ถ้าขายที่ญี่ปุ่นอาจจะถูก ก็คือนั่นก็คือ Dolly Wink รู้สึกว่ามันแพงมากอายไลเนอร์ห้าร้อยกว่าบาท ขนตาปลอมสี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยเกือบสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยอายแชโดว์แปดร้อยอีไลน์ที่มันแตกออกมาของของ Dolly Wink เนี่ยคือแพงไปนะจ๊ะ จุดนี้คือแบบว่าอยากจะเล่นนะแต่บอกว่าเห็นราคาแล้วบอกว่าซื้อไม่ลงจริงๆจ้ะอ่ะสำหรับมาถึงคำถามข้อที่เจ็ดนั่นก็คือเปรียบเทียบ show you best drugstore dupe งงคำถามว่า คือเหมือนประมาณว่าให้โชว์ผลิตภัณฑ์ คือไม่ขี้เกียจโชว์นะขี้เกียจหยิบมา drugstore ที่เทียบกับแบรนด์ high-end ได้ เออ อืมเท่าที่ใช้มาแต่ไม่มีขายในเมืองไทยนะ ขอโทษด้วยแต่เป็นแบรนด์ drugstore จากเมืองนอกก็คือของ ยู เค นั่นเองก็คืออังกฤษ นั่นก็คือเป็น Sleek สี rose gold ใกล้เคียงกับนาสี Orgasm อย่างที่หลายๆคนรู้แล้วก็ติดตามถ้าคนชอบพวกนี้น่าจะรู้ดีแต่ ด้วยความที่สีมันใกล้เคียงมากแต่มันก็มีข้อต่างอยู่นิดนึงด้วยความแบบราคามันก็ต่างกันเยอะคือเนื้อเนื้อของ Sleek เนี่ยอาจจะแบบว่าหยาบกว่าหรือแบบว่าไม่เนียนเท่าแล้วก็เม็ด glitter เขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงอะแล้วถ้าถามว่า Orgasm เนียนไหมเนียนจริงสวย คือเฉดสีมันจะใกล้เคียงกันมากเลยถ้าถามถ้ามันใช้แทนกันได้มัน NutTy ใช้ใช้ว่าใช้แทนกันได้ถ้าใครอยากได้ ของ high-end ที่ราคาถูกหน่อย NutTy แนะนำเป็นปัดแก้มของ Sleek นะคะแล้วเขามีให้เลือกหลายสีเลยลองไปเล่นดูกันชอบมากเหมือนกันค่ะ สำหรับคำถามข้อสุดท้ายข้อที่แปดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ drugstore ที่ดูโฆษณาเกินจริง อืมโฆษณาเกินจริงเหรอ จริงๆเราต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยมีแต่ผลิตภัณฑ์โฆษณาเกินจริงเยอะมากเลยนะ แต่ถ้าถามว่า ยกให้แบบเกินจริงมากเลยเหรอ NutTy ขอเป็น Maybelline ได้ป่ะคือด้วยความที่มันสื่อมันเยอะมากในบ้านเราของของ Maybelline แบบว่าติดทนนานสิบหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนู่นนี่นั่นแบบโอ๊ยจะติดไปไหนจ้าแบบว่านี่กูทาสีทาบ้านหรือเปล่าแต่เปล่าคือมันคือเครื่องสำอางแล้วแบบติดทนนานไปหรือเปล่า คือแบบถ้าหลายคนใช้ก็ดีก็ดีไปแต่ในความรู้สึก NutTy บอกว่า มันไม่ขนาดนั้นมันไม่แบบว่าเฮ้ย Amazing แบบติดดีเวอร์แบบว่าไม่มีหลุดไม่มีลอกปัญญาอ่อนหรือเปล่ามันคือเครื่องสำอางนะจะไม่ใช่สีทาบ้านก็คือแบบว่าแต่จริงๆแล้วคือเครื่องสำอางหลายแบรนด์ในบ้านเราคือไม่อยากจะเจาะจงนะแต่เครื่องสำอางหลายแบรนด์ในบ้านบ้านเรานี่ก็โฆษณาเกินจริงเยอะเหมือนกันนะคือนอกจากที่เป็นแบบว่า makeup แล้ว skincare ก็เยอะนะคือแต่ตอนนี้เราพูดถึง makeup ไงไม่ได้พูดถึง skincare คือก็ค่อนข้างเยอะแล้วคนไทยก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเสพ พวกโฆษณาเยอะอะเออก็ยังไงก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าให้เรื่องนะคือคงเป็น Maybelline แบบว่า โฆษณาเวอร์มากจริงๆจุดนี้โอเคก็หมดแล้วนะคะกับทั้งหมดแปดคำถามที่ได้รับการ TAG มาจากพี่แนนนั่นเองก็ขอบคุณมากเลยที่พี่แนนอุตส่าห์ TAG มานะคะเอ่ยชื่อด้วยว่า NutTy คือแบบว่า นั่งฟังแล้วอุ้ย ไม่ทำไม่ได้แล้วมั้งคือนางเอ่ยชื่อมาสักขนาดนี้ก็โอเคทำให้แล้วนะคะพี่แนนก็ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ TAG มาให้ NutTy นะคะคือชอบจริงชอบอะไรที่มันเป็นอย่างนี้มันสนุกดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ ต้องบอกว่าในคำถามแปดข้อเนี่ย คือก็ตอบก็ตอบก็ตอบในความคิดของตัวเองนะคือใครคนอื่นจะว่ายังไงไม่รู้แต่เออในเมื่อเป็น TAG อะเออก็คือ NutTy ใส่ความเป็นตัวเองก็คือตอบคำถามแล้วว่าแปดชิ้นแปดคำถามที่ NutTy บอกไปเป็นมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอบคุณเนาะพี่แนนที่อุตส่าห์ TAG มานะคะขอบคุณมากค่ะ อ๋อลืมขาดไม่ได้เลยเกือบลืมดีใจมากขอบคุณพี่แนนด้วยนะคะที่อุตส่าห์ส่งของมาให้ NutTy นะคะขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ส่งให้ขอบคุณแทนป๋อมด้วยแล้วก็ขอบคุณแทนน้องการด้วยละกันที่ อุตส่าห์ส่งมาให้ทั้งสามคนเลยพี่แนนน่ารักมากไว้พี่แนนกลับเมืองไทยเมื่อไหร่อีกทีนะคะไว้ค่อยคุยกันอีกทีนะเดี๋ยวจะโทรไปหาอีกทีเนาะยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
Goodbye, goodbye. 길게 끌어놔도 싫잖아. 잘 가. Goodbye.